สวัสดีครับ ผมนายวัฒนัยลีลาจรัสแสง นิสิตภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง ตัวแบบทางคณิตศาสตร์สำหรับการวางแผนกำลังคนของศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าทางโทรศัพท์ครับ ศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าหรือ call center มีหน้าที่ในการให้บริการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับลูกค้า และมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าที่มีต่องานด้านบริการขององค์กรนั้นๆครับ ซึ่งธนาคารกรณีศึกษาแห่งนี้นะครับมีศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าที่คอยให้บริการลูกค้าอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง มีพนักงานทั้งหมด 83 คน ทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ และใช้ตารางงานเดิมตลอดทั้งสัปดาห์ครับ และมีตารางงานมากถึง 25 ตารางงาน แบ่งเป็น 4 กลุ่มตามช่วงเวลาการเข้างานครับ และจากกราฟนี้เป็นกราฟแสดงค่าร้อยละของจำนวนสายที่ไม่ได้รับบริการ เป็นข้อมูลของเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2561 ซึ่งพบว่าศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าแห่งนี้มีจำนวนสายที่ไม่ได้รับบริการอยู่เป็นจำนวนมาก โดยที่ค่าสูงสุดอยู่ที่ 59%เลยทีเดียวครับ จากปัญหาดังกล่าวนี้เองจึงนำไปสู่การกำหนดวัตถุประสงค์ทั้ง 2 ข้อครับ 1. วางแผนกำลังคนเพื่อหาจำนวนพนักงานตลอดสัปดาห์ 2. พัฒนาเครื่องมือสำหรับการวางแผนกำลังคน สามารถประมวลผลอัตโนมัติได้ และแสดงผลที่สะดวกต่อการวิเคราะห์ครับ โดยโครงงานนี้จะศึกษาข้อมูลในช่วง 4 เดือนแรกของปีพุทธศักราช 2561 ของศูนย์บริการข้อมูลลูกค้า ธนาคารกรณีศึกษาแห่งนี้ครับ และต่อไปจะกล่าวในส่วนของรายละเอียดขั้นตอนในการดำเนินโครงงานในครั้งนี้นะครับ เริ่มจากนำข้อมูลจำนวนสายโทรเข้าแต่ละชั่วโมง มาวิเคราะห์สหสัมพันธ์ด้วยโปรแกรม Excel เพื่อดูความสัมพันธ์ของข้อมูลแต่ละชั่วโมง ซึ่งได้ข้อสรุปว่าข้อมูลในช่วง 8 โมงถึง 2 ทุ่มนั้น มีความสัมพันธ์กัน และเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ ถัดไปนำข้อมูลจำนวนสายโทรเข้าแต่ละชั่วโมง มาวิเคราะห์รูปแบบการแจกแจงของข้อมูลด้วยโปรแกรม Input Analyzer ครับ ซึ่งจะได้ผลดังนี้ครับ โดยข้อมูลใดที่ไม่สามารถระบุรูปแบบการแจกแจงได้ จะถูกกำหนดให้เป็นรูปแบบการแจกแจงยูนิฟอร์มครับ จากนั้นทำการจำลองจำนวนสายโทรเข้าแต่ละชั่วโมง โดยการสร้างเลขสุ่มขึ้นมาครับ แต่จะสังเกตเห็นว่าเลขสุ่มในช่วง 8 โมงถึง 2 ทุ่มนั้นเป็นเลขสุ่มชุดเดียวกัน เป็นผลมาจากการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ในขั้นตอนก่อนหน้าครับ เพื่อให้จำนวนสายโทรเข้าที่ได้ มีความสัมพันธ์กัน และเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ ถัดไปทำการจำลองสถานการณ์ด้วยโปรแกรม Arena Simulation ครับ เพื่อหาจำนวนสายโทรเข้าที่มากที่สุด ต่อจำนวนพนักงานที่กำหนดไว้ โดยจะต้องได้ระดับความเชื่อมั่น 80%หรือ 90%ครับ เป็น 2 กรณีทางเลือกที่โครงงานนี้สนใจทำการศึกษา จากการจำลองสถานการณ์นะครับ จะทำให้สามารถสร้างเป็นตารางความสัมพันธ์ ระหว่างจำนวนพนักงานกับจำนวนสายโทรเข้าที่สามารถรองรับได้ไหวต่อชั่วโมงครับ ซึ่งจะทำให้มีระดับความเชื่อมั่นขั้นต่ำตามที่กำหนดไว้ โดยจะมีทั้งกรณีระดับความเชื่อมั่นขั้นต่ำ 80%กับระดับความเชื่อมั่น 90%เป็นอย่างต่ำครับ จากจำนวนสายโทรเข้าที่ได้ในขั้นตอนแรก ผนวกกับตารางความสัมพันธ์ที่ได้ในขั้นตอนที่แล้ว จะทำให้สามารถหาจำนวนพนักงานขั้นต่ำที่ต้องการในแต่ละชั่วโมงตลอดทั้งสัปดาห์ได้ครับ ซึ่งจะถูกกำหนดเป็นส่วนหนึ่งของสมการข้อจำกัดในแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ในขั้นตอนถัดไปครับ โดยแบบจำลองทางคณิตศาสตร์สำหรับการวางแผนกำลังคน จะมีดัชนีตัวแปรทั้งหมด 3 ตัวครับ ดัชนีตัวแปร i คืออันดับของรูปแบบวันทำงาน ซึ่งมีทั้งหมด 21 รูปแบบวันทำงานครับ ดัชนีตัวแปร j คืออันดับของรูปแบบตารางงาน ซึ่งมีทั้งหมด 25 รูปแบบตารางงาน ดัชนีตัวแปร k คืออันดับของช่วงเวลาทุกครึ่งชั่วโมงใน 1 สัปดาห์ครับ ซึ่งใน 1 สัปดาห์มีทั้งหมด 336 ครึ่งชั่วโมง k จึงมีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 336 ครับ และมีตัวแปรตัดสินใจคือ xij หรือจำนวนพนักงานในแต่ละรูปแบบตารางงานของรูปแบบวันทำงานนั้นๆครับ และมีตัวแปรที่ทราบค่าคือ aijk มีค่าเท่ากับ 1 เมื่อพนักงานทำงานอยู่ในครึ่งชั่วโมงนั้นๆครับ และมีค่าเท่ากับ 0 เมื่อเป็นกรณีอื่นๆ และตัวแปร dk คือจำนวนพนักงานขั้นต่ำที่ต้องการในครึ่งชั่วโมงนั้นๆครับ ซึ่งจากที่ได้กล่าวมาในข้างต้นนะครับ สามารถนำมาสร้างเป็นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ได้ดังนี้ครับ โดยมีสมการเป้าหมายคือจำนวนพนักงานรวมที่น้อยที่สุดครับ และมีสมการข้อจำกัดคือจำนวนพนักงานที่ให้บริการอยู่ต้องมีมากกว่าจำนวนพนักงานขั้นต่ำที่ต้องการในช่วงเวลานั้นครับ และจากแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ สามารถนำมาสร้างเป็นแบบจำลองสเปรดชีตในโปรแกรม Excel เพื่อใช้เครื่องมือ OpenSolver ในการแก้ปัญหาของแบบจำลองที่มีขนาดใหญ่ และหาคำตอบที่ดีที่สุดของแบบจำลองได้ครับ จากนั้นทำการเขียนโปรแกรม VBA เพื่อสร้างเครื่องมือสำหรับการวางแผนกำลังคน ซึ่งสามารถทำให้ OpenSolver คำนวณได้อย่างอัตโนมัติ คำนวณได้สูงสุด 10 รอบทำซ้ำครับ และสามารถปรับการตั้งค่าต่างๆ ได้ เช่น เงื่อนไขของรูปแบบวันทำงาน หรือการปรับระดับความเชื่อมั่นขั้นต่ำครับ และสร้างแดชบอร์ดที่เป็นส่วนสรุปผลในแง่มุมต่างๆ อาทิเช่นจำนวนพนักงานที่ได้จากทั้ง 10 รอบทำซ้ำจำนวนพนักงานในแต่ละวัน และจำนวนสายโทรเข้าในแต่ละชั่วโมงเป็นต้นครับ โดยผลลัพธ์ที่ถูกเลือกจะตัดสินจากผลลัพธ์ที่มีค่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของทุกรอบทำซ้ำครับ ซึ่งได้แก่ผลลัพธ์จากรอบทำซ้ำที่ 5 6 8 และ 10 แต่จากการประเมินแต่ละทางเลือก พบว่าผลลัพธ์จากรอบทำซ้ำที่ 8 เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ เนื่องจากจำนวนพนักงานในแต่ละวันค่อนข้างมีความสมดุล ไม่มากเกินความจำเป็น หรือไม่น้อยเกินไปในวันใดวันหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ได้ทำการเปรียบเทียบผลก่อนดำเนินโครงงานและหลังดำเนินโครงงานครับ พบว่าก่อนดำเนินโครงงานนั้นมีค่าเฉลี่ยของร้อยละจำนวนสายที่ไม่ได้บริการต่อชั่วโมงสูงถึง 40.68% อ้างอิงจากข้อมูลในสัปดาห์แรกเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2561 ครับ และหลังดำเนินโครงงานนั้นทำการทดสอบโดยจำลองสถานการณ์โดยให้มีจำนวนสายโทรเข้าที่เท่ากัน แต่ทำการวางแผนกำลังคนตามผลรอบทำซ้ำที่ 8 พบว่าค่าเฉลี่ยของร้อยละจำนวนสายที่ไม่ได้บริการต่อชั่วโมงเหลือเพียง 3.78% ครับ สรุปรายวิชาที่เกี่ยวข้องและเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินโครงงานในครั้งนี้นะครับ 1. มีการใช้ correlation analysis มาใช้วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของข้อมูลแต่ละชั่วโมง 2. วิเคราะห์รูปแบบการแจกแจงของข้อมูลด้วยโปรแกรม Input Analyzer 3. นำความรู้จาก Simulation มาใช้ในการจำลองสถานการณ์ 4. นำความรู้จากรายวิชา Operation Research มาใช้ในการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ 5. มีการใช้โปรแกรม OpenSolver ในการแก้ปัญหาของแบบจำลอง 6. นำความรู้จากรายวิชา Computer Application มาใช้ในการเขียนโปรแกรม VBA และสุดท้ายคือการสร้างแดชบอร์ดเพื่อการสรุปผลครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรวรวุฒิ หวังวัชรกุล ผู้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานในครั้งนี้ และขอขอบคุณอาจารย์ภายในภาควิชาทุกท่าน ที่ได้มอบความรู้อันมีประโยชน์ยิ่ง และผมได้นำความรู้เหล่านั้นมาปรับใช้ในการดำเนินโครงงานในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ